เพจดังตอบชัดสาเหตุดีเจแมนไม่ได้เข้าไปข้างในตามพิ้งกี้ สาวิกาต้องบอกว่าล่าสุดกระจ่างทั้งประเทศหลังจากทางด้านเพจดังเฉลยแล้วสาเหตุที่ดีเจแมนไม่ติดคุกตามนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกาโดยเพจดังได้โพสต์ระบุข้อความว่ามีถามเข้ามากันเยอะว่าทำไมดีเจแมนไม่ติดคุกตามพิงกี้ไปบ้างเห็นพิงกี้โดนรวบเลย DSI 2 มาตรฐานป่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยพิงกี้โดนเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่ 3 มีนาคม 2564 DSI ก็ประชาสัมพันธ์กันเต็มที่แต่เชื่อไหมครับสื่อต่างๆแทบไม่แตะข่าวนี้กันเลย DSI และอัยการให้เวลาพิงกี้กับ1ปีนับตั้งแต่วันที่เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาจนถึงวันที่ศาลรับฟ้องคราวนี้ถ้ามาพูดถึงดีเจแมนกับใบเตยถ้า DSI โหดๆอาจจะรีบสรุปสำนวนส่งอัยการตุลาคมนี้เลยแล้วก็คงต้องลุ้นให้อัยการส่งฟ้องพฤศจิกายน 2022 ซึ่งถ้ายึดตามมาตรฐานเดียวกันกับพิงกี้วันที่อัยการส่งฟ้องศาลจะให้จำคุกทันทีก็มารอดูกันครับว่าใน 16 คนที่ถูกเรียกมาจะอยู่เมืองไทยจนถึงวันที่ศาลสั่งจำคุกกี่คนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ